วันนี้ค่ะจะแบบออกอากาศตอนแรกแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ค่ะ วันนี้ก็วัน FIRST PREMIERE ของฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะคะ ถามว่าไงนะคะตื่นรู้สึกยังไง
มัน เพราะหลายคนก็รอคอยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
พวกเราก็รอคอยค่ะ <laughs> พวกเราก็รอคอยไม่ได้ใจเต้นระทึก
อ่า
ทำงานกันมาหนักแล้วก็เหนื่อยมาก วันนี้ ก็ตื่นเต้นสำหรับการที่จะได้แบบได้เห็น ทั้งหมดที่เราทำกันลงไปที่จะเกิดขึ้นใน EP แรกของวันนี้ค่ะ
แต่ได้เห็นกระแสก่อนหน้านี้บ้างไหมคะว่าเขามี feedback มายังไงหลังที่มันมี teaser ออกไปเลย
ก็มีกระแสก็มีหลายแบบนะคะ เป็นปกติทั้งบวกทั้งลบเป็นธรรมดา แต่ว่าใดๆก็ตามแต่ยังไม่ได้ดูเลย ต้องขอให้ดูก่อน วันนี้ขอให้ได้ดูกันนะคะ ก็อยากให้ได้ดูกันก่อน
แต่ในความมั่นอกมั่นใจของเราเราก็ ในความเขาเรียกนะตื่นเต้นของเราแต่เราก็มีความมั่นใจใช่ไหมคะว่ามันก็น่าจะแบบว่า ถูกจริตหรือทำถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าโดยส่วนตัวตอนนี้ ถ้าบอกว่า มั่นใจคือมั่นใจในความสนุก
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูแล้วด้วยความตั้งใจอยากดูอะไรที่มันแบบสนุกสนานแบบอะไรเงี้ยก็เชื่อมั่นว่าทุกคนจะชอบเพราะมันสนุกจริงๆค่ะ
กับการถ่ายทำที่ผ่านมาค่ะมันดุเดือดแค่ไหนคุณแม่
ก็ต้องบอกว่าเชนไม่เคยทำ สำหรับซีรีส์ในลักษณะรูปแบบนี้มาก่อนเลยอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ หนักหนากันอยู่ทีเดียวแล้วก็เกินเลยกันไป <laughs> มากทีเดียวในหลายๆอย่างแต่ก็อย่างที่บอกค่ะบ้านเราก็ ตั้งใจทำซีรีส์วายหรือยูริใดๆก็คงตั้งใจที่จะให้ งานมันออกมาในรูปแบบที่เป็นแบบของเชน original นะคะเป็นโดยความยากลำบากใดๆนั้นเราก็พยายามตั้งใจอยากทำให้ดีที่สุดนะคะ
สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องนี้สำหรับพี่ฉอดอะไรเงี้ยคืออะไรคะ
ยากทุกอย่าง <laughs> ยากไปหมดจนไม่รู้ว่าอะไรคือที่สุดอย่างที่บอกว่าไม่เคยทำนะคะเพราะฉะนั้นการทำซีรีส์ที่เป็นพีเรียดก็ยากอยู่แล้วแล้วก็โดยนักแสดงพวกเราเองก็ต้องบอกว่า พวกเราก็เพิ่งผ่าน Pit Babe กันมาเรื่องเดียวนะคะแล้วก็มาสู่เรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวต้องคุยกับนักแสดงว่าเขาก็ต้องเจอกับอะไรหลายอย่างมากแม้แต่บทภาษาในการพูด location ที่มันแบบยากลำบากหรือแบบ โอ้ยทุกอย่างสารพัด scene มหัศจรรย์ทั้งหลายก็เต็มที่ก็มันก็เลยกลายเป็นรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะบอกว่าอะไรยากอ่ะ มันแบบมันยากไปหมดจนไม่รู้ว่าตรงไหนคะเมื่อกี้ถามว่ายากที่สุดไม่รู้ที่สุดมันอยู่ตรงไหน มันยากไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบค่ะมันยากอะค่ะ
พี่เอล่ะคะไม่ได้อยากเสริมไหมคะในความ ยากของนี้ <laughs> ยากที่หาจุดสิ้นสุดไม่ได้เนี่ย
พี่ว่าความยากเหรอ อย่างที่พี่ชอตว่าแหละครับ จริงๆมันก็ยากไปทุกจุดเนาะเพราะว่าเวลาเราเริ่มต้นทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอะทุกอย่างมันนับหนึ่งใหม่หมดเลยครับ แล้วก็ ในความเป็น Change Original อ่ะคือความตั้งใจคืออยาก ทำของที่ดีที่สุด เพราะว่านั่นคือสิ่งที่แบบทางบริษัทเนี่ยลงทุนเองนะครับ แล้วก็ มันเหมือนทุกๆงานพี่ตั้งใจให้มันเป็น masterpiece ของพี่อ่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าตั้งแต่Pit Babe 2จนมาถึงฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุด รวมไปถึงสิงสาลาตายหรือ sapphic อย่าง Harmony Secret เนี่ย มันมีความแตกต่างกันหมดเลย แล้วทุกโปรเจกต์มันยากหมดครับมันไม่เคยมีอะไรง่ายอยู่แล้วเพราะถ้าง่ายพี่คิดว่า มันก็ไม่รู้จะเอาไปอะไรไปสู้กับคนอื่นเขานะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันก็คงมีคือวันนี้ครับ คนดูอ่ะมีทางเลือกเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะการทำงานออกไปให้มัน ถูกตาถูกใจให้เขาแบบหันมามองเราติดตามผลงานเรามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะฉะนั้น ทำง่ายๆ ไม่ผ่านแน่นอน สอบไม่ผ่านแน่ครับ
มาที่นักแสดงบ้างอานัทกับปิงมาเลยค่ะ
ครับผม
นี่
วันนี้แหละจะได้เห็นละ
เอาเรื่องเอาใจสีแดง
แดงไว้ก่อนเลย
ใส่สีแดงไว้ก่อนเลยเพราะวันนี้แบบ
ตัวแม่มาก
เราต้อง red is a power
ขอสำเนียงอีกทีได้ไหมคะ
รวมพลัง Red is power รวมพลังสามัคคีครับผม
red is a power
ตื่นเต้นแค่ไหนยังไงสำหรับสองคน
ผมตอนนี้ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
รู้สึกว่ามือแบบมือเปียกเลยครับตอนนี้ <laughs> ตื่นเต้นเมื่อกี้ตอนอยู่ข้างหลังก็แบบพยายามหายใจลึกๆทำสมาธิอยู่ฮะ
อย่าเห็นแอบสวดมนต์อยู่
เดี๋ยวดอนมันเราต้องมี
สวดมนต์
ไม่ต้องเนื้อเพลงแต่สวดมนต์
พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คือตื่นเต้นไปหมดเลยว่าแบบคือด้วยงานด้วยที่เราตั้งใจทำงานทำกันมาเป็นปีเนี่ยวันเนี้ยทุกคนจะได้ดูแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบ จะเป็นยังไงกันบ้าง feedback คนดูจะเป็นยังไงรวมถึงโชว์ของวันนี้ด้วยที่เราแบบตั้งใจซ้อมกันมาก็แบบไม่รู้ว่าอยากให้คนดูประทับใจตั้งแต่โชว์ยันซีรีส์ยัน benefit ยันจบเลยก็เลยแบบตื่นเต้นมาก
แหม power จริงๆและคือ
ใช่ครับ
power จริง
Red is power
And also black is a power
อ่ะอย่าง อะไร part ของการทำงาน
ครับ
สองคนนี้ยากง่ายยังไงคะ เจอจุดสิ้นสุดของความยากไหมคะ
มันไม่มีคำว่าง่ายเลยค่ะนี่พูดจริงๆ
เออ
คือตั้งแต่เป็นพีเรียดแล้วก็ยากเนาะยิ่งแบบ
อือฮึ
พี่ปิงเนี่ยก็จะหนักเลยพีเรียดเพราะว่า ภาษา
ทั้งภาษาทั้งเรื่องการฟิตหุ่นหรือว่าเรื่องการแบบว่า acting action ต่างๆซึ่งมันแบบค่อนข้างใหม่สำหรับผมแต่ว่าผมก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนแบบสนุกสนานไปกับซีรีส์ที่พวกเราแบบตั้งใจทำกันครับ
อืม
แล้ว
อย่างตัวนัทเองล่ะตรงไหนที่รู้สึกว่าโหอันนี้แบบปราบเซียนเรามากเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกอย่างสำหรับเรื่องนี้เลย <laughs> เพราะเอาจริงๆส่วนตัวนะเป็นคนแบบเวลาทำงานอย่างเงี้ยก่อนที่จะเริ่มเปิดกล้องแล้วกันแบบ
อืม
คือเป็นคนกดดันตัวเองแบบมากๆมากๆอยู่แล้วแล้วพอได้อ่านบทเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าไม่อยากทำให้แค่มันแบบ
อืม
โอเคเท่านี้ดีพอแล้วอะไรแบบเนี้ยรู้สึกอยากทำให้ตัวละครทั้งพรินซ์กับวรเดชอ่ะเขามีชีวิตจริงๆแล้วก็อยากให้คนดูอะรับรู้ได้ถึงแบบ การมีชีวิตของตัวละครตัวนี้แล้วก็อินไปกับเราแล้วก็อินไปกับเรื่องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบตั้งแต่เรียนการแสดงเวิร์กช็อปหรือแม้แต่กระทั่งแบบว่า เราแบบ ลองเอา character เขามาแบบใช้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือแบบทั้งหมดทุกอย่างมันต้องทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าเขามีชีวิตให้ได้
อืม
แต่ก่อนสุพนัทแมนกว่านี้เยอะ
character เหรอ character มันใช้เหรอเนี่ย
character บ้างตัวจริงบ้าง
อันนี้เป็นไงขาหายเจ็บยังคะเห็นว่าเราต้องใช้ชีวิตกับส้นสูงอย่างหนักหน่วงเลย
มันเจ็บทุกครั้งที่ใส่จริง
มันยังไม่ชินใช่ไหม
มันคือด้วยความที่เท้าเรามันแบบมาดแมนเนาะ <laughs> เท้าเรามาดแมนพอแบบว่าเราก็อยากจะได้รองเท้าที่แบบว่าช่วยทำให้เท้าเราดูแบบเบรกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าจะบีบเท้าเรานิดนึงก็ อดทนเท่านั้นค่ะเพื่อความสวย
เจ็บใช่ค่ะ
ต้องใส่ทั้งเรื่องเหรอคะลูก
อ๋อไม่ค่ะจริงๆในเรื่องก็จะมี ถ้าเป็นอย่างซีนปกติทั่วไปเขาก็จะมีแบบว่ารองเท้าแบบ character อะไรเงี้ยแต่ใช่ด้วยความที่พอเป็นแบบว่าอย่างถ้าในปัจจุบันอย่างเงี้ยก็จะได้เห็นกันอยู่แล้วหรือว่าในอดีตก็จะมีบางเหตุการณ์ที่ทำให้แบบว่า
อุ้ยแอบ spoil นะเนี่ยเธอ
มีนิดนึง ให้แบบว่าได้เห็นความแซ่บกันบ้าง
คนอื่นนะคะ
คนอื่นนะคะพี่ป๊อปค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องนี้
ก็ตื่นเต้นครับที่วันนี้เรียกว่า ซีรีส์ที่พวกเราทุกคนแบบตั้งใจบวกกับพี่ๆทีมงานทุกคนตั้งใจก็แบบจะออกสู่สายตาทุกคนแล้ว ก็เมื่อกี้ตอนไปเข้าห้องน้ำกับพี่ปิงก็ เรียกว่าสวดมนต์กับ <laughs> เรียกว่าสมาธิขั้นสุดยอด
หายใจเข้าลึก
หายใจเข้าลึกๆกับพี่ปิงอยู่ครับตื่นเต้นมากครับ
บทบาทของเราล่ะคะความใน part ในการทำงานมันต้องทำการบ้านเตรียมตัวหรือมันยากตรงไหนจะรู้สึกว่า อันนี้ ต้องทำการบ้านมาเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้จริงๆด้วยความที่เป็นซีรีส์พีเรียดด้วยครับบวกตัวละครบรรจงเป็นนักปราชญ์นักกลอนด้วย ก็เลยเรียกว่า โหมันสวนทางกับตัวป๊อปมากๆ ด้วย base ตัวป๊อปเป็นเด็กที่พูดไวเด็กที่พูดไม่มีควบกล้ำแล้วกันเป็นเด็กแบบ เด็กไม่ค่อยคิดพูดอะไรโป้งๆพังๆ แต่พอเป็นตัวละครบรรจงเขาจะมีความโตเป็นผู้ใหญ่มากๆเขาจะแบบ สั่งการฉะฉานพูดจาชัดเจนมีความเป็นผู้นำสูงมากเราก็ต้องไป work พวกแบบ ทั้ง mindset เอ่ยบวกกับว่า personality ทำไงให้เรารู้สึกว่าดูโตขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันยากมากทุกอย่างผมบอกเลย
ตอนนี้ถือว่าพูดช้าลงแล้วใช่ไหม
ก็ประมาณเดิมแหละครับ
อันนี้ถูก
ผมก็ไม่กล้าเคลมตัวเองว่าผมพูดช้าลงไหมแต่ผมว่าก็คงดีขึ้นกว่าเดิม
ดี ลูกสาวลูกสาว
เชิญค่ะ
เอาใครก่อน
อาลี
อาลีก่อนก็ได้
เขาบอกลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาว เบลเล่กันเลยก้าวลีก้าวก่อน
อาลีเข้ามาก่อน
พร้อมกันก็ได้นะ
ลี
ครับ
มาเลย
มาเลยก็ได้ไอ้ตั้งเข้ามาเลยลูก
พูดเลย
มาเลยมาเลย
อ่ะ
เลยกันสามคนเลย มา
พูดเลยพูดเลย
ครับ
เออ
ครับ
คำถามเดียวๆกันเลยลูกอ่ะเป็นยังไงบ้างกับบทบาทกับความยากง่าย
ถ้าตอนแรกก็อยากบอกเรื่องความรู้สึกก่อนก็ ก่อนที่จะดู EP 1ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่เรา ผ่านพ้นกับการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ มาได้ ซึ่งก็เป็นความยากลำบากอย่างหนึ่ง แล้วก็ทีนี้ต้องมาดูแล้วแหละว่า ซีรีส์จะออกมาแล้วประสบความสำเร็จหรือไม่หรือว่าแต่ว่าเราคาดหวังว่าอยากให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากเจอหน้าแฟนๆ ทุกคนว่าหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้ ก็ความยากลำบากของซีรีส์เรื่องนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องภาษา เพราะว่าใดๆคือตัวเจดก็ พูดภาษาอีสานเนาะตัวเจดก็มีการเวิร์กช็อปเป็นภาษาอีสานแล้วทีนี้คือการเวิร์กช็อปก็ต้องบอกก่อนว่าลีตัดสินใจเองที่จะไปอยู่บ้านเพื่อนที่อุดร อยากซึมซับภาษาอยากซึมซับการเป็นอยู่ของ ชาวบ้านว่าเขาอยู่เป็นยังไง เพราะว่าด้วยความเป็นทาสเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทาสเขาใช้ชีวิตยังไง แล้วก็ทาสมันมีหลายรูปแบบที่เราไป research มาว่าบ้านแต่ละหลังถ้าเรารวยทาสจะมีลักษณะยังไง บ้านจนจะมีลักษณะยังไงอย่างเงี้ยเราก็มีการ research ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ใช่ ครับ ก็จริงจังอย่างหนึ่งคือเรามองว่าหลายคนอาจจะมองว่าบททาสอาจจะไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมฮะแต่ว่าเรารู้สึกว่า จริง ๆ แล้วถ้าเราไม่ได้ซึมซับความเป็นทาสหรือว่าเราไม่รู้จักตัวตนของทาสที่แท้จริงเราไม่สามารถเล่นเป็นทาสได้ มันก็จะเกรง
ก็ต้องฟิตหุ่นเยอะด้วยเพราะเป็นทาสมันก็น่าจะไม่มีเสื้อผ้าใส่
ใช่ก็เป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งครับ ก็เป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งว่า ก็ตอนแรกก็หุ่นก็ไม่ค่อยดีก็เลยออกกำลังกายมากขึ้นเพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกมั่นใจ แล้วก็หุ่นดีก็เป็นผลพลอยได้ด้วยครับ
คนสวยลูก
อ่ะแถบมา
สวัสดีค่ะ
ยังไงบ้างคะกับบทบาทในเรื่องนี้ความยากง่าย
ค่ะ ความยากสำหรับตัวหนูน่าจะเป็นเรื่องภาษาเหมือนพวกพี่ๆนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันจะต้องแบบคำควบกล้ำมันต้องชัดมากๆ ซึ่งตอนแรกคำควบกล้ำหนูมันไม่ค่อยชัดหนูจะเป็นคนพูดแบบ ไวแล้วก็ไม่รู้เรื่อง แต่พอมาเรื่องนี้มันจะต้องแบบรอเรือชัดรอลิงชัดอะไรเงี้ยจนมันติดเป็นนิสัยอยู่ช่วงหนึ่งเลยค่ะ ใช่
ช่วงเดียว
ช่วง เพราะว่าพอตอนไปฮาร์โมนีอ่ะคือหนูแบบติดพูดรอเรือ แล้วทุกคนก็บอกว่าพูดรอเรือชัดทำไม หนูเลยต้องปรับใหม่อีกรอบนึงใช่ค่ะ
กับ character นี้ล่ะคะมันท้าทายเราอย่างไรบ้าง
ท้าทายเพราะว่าต้องปะทะกับพี่นัทค่ะ
แกก็พูดเกิน
เธอจะเอาอะไรเป็น power สู้เขา
ใช่ตอนแรกรู้สึกเครียดมากเพราะว่าตอนแรกยังไม่ได้รู้จักกับพี่นัทดีเลยแบบ พอซีนแรกต้องปะทะกับเขาเลยก็รู้สึกเกร็งๆนิดนึง แต่ตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะพร้อม
เลิศเลิศ
เออ
เลิศ
เสิร์ฟหาเรื่องเองนะ
เอ้ย เอ้ย
เออฮะอ่ะ
พอเป็นผู้หญิงคนเดียวถามหน่อยว่า
กัน
มวลความน่ารักของเขาเป็นยังไงบ้างของคู่พระนาง
ความน่า ของโอ้โห
เมาให้ฟังหน่อย
ตัวแทน
โอ้โห
สาววาย
ตัวแทนสาววายหน่อย
คือ
สมองไหลไหมลูก
สุดๆค่ะเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยเขาแบบงุ้งงิ้งกุ้งกิ้งกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลย
เออ
ทั้งคืนด้วย
โอ้ย
คืนเลยเหรอ
ทั้งวันทั้งคืน
โอ้ย
เบลเล่พี่ดูไม่ดีเลยอะ
คือเขา ต้องเจาะแกะกันตลอดเวลาคือหนูเป็นสาววายสมองไหลไปหมดแล้ว
เออ เอออ่ะเอตัน
ครับ ก็ความยากลำบากก็ไม่ต่างจากพี่ๆเท่าไหร่ครับก็แต่ผมเนี่ยด้วยความที่เป็นเด็กก็ยิ่งหนักกว่าพี่ๆในการที่เรื่องคำพูดเนี่ย ผมพูดเร็วมากตอนนั้นตอนแรกๆที่ไปกอง แต่ว่าแบบก็โดนบ่นบ่อยมากว่าพูดรอเรือไม่ชัดพูดนี่ได้ฝึกพูดมาหรือยังคือตัวผมเองผมฝึกพูดหน้าห้องน้ำแล้วแหละเอ้ยในห้องน้ำแบบมองกระจกแล้วก็แบบพยายามอ้าปากอยู่ที่ตอนนี้กำลังทำอยู่แต่ก็แบบมันก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างครับแต่ก็เป็นสิ่งที่เป็นประสบการณ์แล้วเราเอาไปปรับแก้ได้ครับ
นี่ซีรีส์เรื่องนี้มีเพลงด้วยนะจ๊ะ
มาเลยตัวแม่ตัวมัม
อะไรคะตัวแม่คะ
ตายแล้วรู้สึกว่าชุดมันคุ้นๆบ้างไหมครับพอพูดถึงเพลงมันแบบเอ้ยมันเหมือนจะมันเอ้ยยังไงเพราะว่าอันนี้จริงๆแล้วเป็นชุดจากเพลง This is me เลยก็คือเป็นเพลงที่แบบสะท้อนถึงแบบ ความกล้าที่จะเป็นตัวเองแล้วก็ คือรู้สึกว่าถ้าเกิดใครได้ฟังเพลงเนี้ยก็อยากให้ลุกขึ้นมาเป็นตัวเองกันอะไรอย่างนี้แล้วก็รับฟังได้ทาง YouTube Change 2561 เป็น MV นะคะแล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลย แต่ว่ามีอีกหนึ่งเพลงเหมือนกันที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
ใช่ครับชื่อเพลงโลกอีกใบครับก็เป็นเพลงที่ผมกับนัทร้องด้วยกันก็ feel แบบละมุนละมุนแล้วก็รอฟังกันครับ
หวาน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 อันนี้แบบแซบไปแล้ว Ladies Power ไปแล้วอันนี้ก็แบบหวานหวาน <laughs> ก็รับฟังได้ทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันครับของสตรีมมิ่งครับ
ถามพี่เอสกับพี่ชอตอีกทีได้ไหม
ค่ะ
ว่าอย่างในช่วงนี้ต้องเข้าใจนะ timing นี้หลายๆคนก็ยังมีภาวะตึงเครียดกับการ รับข่าวสารอะไรอย่างนี้อยู่แล้วพอซีรีส์เรามันลงในช่วงจังหวะนี้พอดีแอบกังวลไหมคะว่าเอ๊ะเขาจะแบบ มีกำลังใจมาดูซีรีส์เราไหมอะไร
ก็มองได้สองอย่างนะคะ ถ้าแม้ว่าซีรีส์เราจะช่วยผ่อนคลายหรือบรรเทาความตึงเครียดสำหรับพี่รู้สึกว่าวันนี้เรารับข่าวสารอะไรกันเยอะมากแล้วเราก็จะเครียดกันอยู่เนาะแต่ถ้ารู้สึกว่าแบบอยากมาแบบแวะแป๊บหนึ่งเพื่อมาคลายเครียดก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะคะแต่ถ้าเกิดว่า สำหรับในสถานการณ์อุ๊ยขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มา ถึงแม้ว่ามาตอนที่เขากำลังจะจบกันแล้วก็ตาม
จะมีกล้อง insert แทนไปไหมนะ เดี๋ยวไม่เข้าใจว่าพวกพี่พูดถึงอะไร
ไม่ถูกหวยด้วย
<laughs> ก็คือถ้าเครียดๆกับสถานการณ์นะคะเราอยากจะผ่อนคลายบ้างก็แอบแวะมาเจอพวกเราแป๊บหนึ่งเราค่อยกลับไปเครียดต่อได้ก็น่าจะดี
พี่เอสมีอะไรจะเสริมไหมคะ
ก็ จริงๆอ่ะพี่อ่ะไม่ค่อยจะชอบประโยคที่บอกว่าอุ๊ย ทีมงานนักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานช่วยกันมาดูหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สำหรับแบบฉันนี่แหละท่านขุนเนี่ยต้องบอกว่าไอ้เรื่องความตั้งใจอ่ะทุกคนตั้งใจอยู่แล้วล่ะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ เราเชื่อว่าก็มีคนหลายๆคนที่แบบว่ารอชมอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยเป็นความตื่นเต้นของพวกเราทุกๆคนแหละครับที่อยากจะแบบ วันนี้สิ่งที่พวกเรา ตั้งใจทำออกมามันกำลังแบบว่าจะเผยแพร่ออกไปแล้วแล้วก็ จริงๆอ่ะพี่อ่ะจะเป็นคนที่ได้ดูก่อนในทุกๆโปรเจกต์อยู่แล้วพี่ก็เชื่อว่า อย่าไปคิดอะไรเยอะ
อ่า
คิดแค่ว่า มาดูเพื่อ ผ่อนคลายแล้วก็พี่เชื่อว่าคุณจะได้ความสุขแล้วก็รอยยิ้มกลับไปพร้อมๆกับคุณอาจจะยิ้มออกมาโดยมีเสียงหัวเราะออกมากับคนรอบข้างพี่ว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ดีเรื่องหนึ่งสำหรับพี่แล้วก็ถ้าถามว่าในช่วงสภาวะแบบนี้มันก็อาจจะเป็น ตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราแบบรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์ขึ้นครับ ดูแล้วเรื่องนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ
อ่า
นะครับ enjoy กับมัน
ฝากอีกทีเลยค่ะจะ on air วันนี้วันแรกแล้ว
ครับผมก็สำหรับฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับก็ต้องบอกว่า ได้ดูแล้วแหละคืนนี้นะครับ <laughs> ตอนแรกเลยนะครับ ทุกวันศุกร์ครับเวลา 4:15 ทางช่องวัน 31 ครับแล้วก็ดูย้อนหลังนะครับเวอร์ชัน uncut ได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็ iq.com ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ